ตอนนี้ค่ะ เราก็เดินทางมาถึงนะคะที่เมืองซูสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราค่ะ ก็เป็นโรงเรียนของน้องๆที่จะมาเรียนกันค่ะนัตตี้มั่นใจว่าหลายๆคนอยากจะรู้นะคะว่า น้องๆก่อนที่จะเข้าเรียนที่ high school ค่ะ น้องๆมีการเรียกว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนออนไลน์ที่เมืองไทยกี่เดือนคะ
สอง ค่ะ
เป็นโปรแกรม FAST เนาะแล้วก็มาเรียน onsite
สี่ ค่ะ
สี่เดือนเนาะทีนี้อยากเปรียบเทียบนิดนึงค่ะตอนช่วงที่เรียนออนไลน์สองเดือนนะคะกับเรียน onsite สี่เดือนนะคะออนไลน์กับ onsite มันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อ รู้สึกว่าแบบเรียนออนไลน์มันแบบว่า ก็เข้าใจค่ะ แต่ก็อาจจะไม่เข้าใจมากขนาดนั้น แล้วก็แบบเวลาติดต่อกับครูก็ต้องติดต่อผ่านแชตค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแบบครูแบบตัวต่อตัวแบบหน้าต่อหน้า
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเรียน on-site ก็คือแบบใกล้ชิดกับครู แล้วก็หนูรู้สึกว่า หนูสามารถแบบโฟกัสกับการเรียนได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อยากรู้อะไรก็ถามครูได้เลย เพราะว่ามีครูอยู่ตรง หน้า
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเอ่อ interact กับคุณครูได้ได้ตรงจุดมากกว่าเผื่อเรามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลยออนไลน์ออนไลน์กับ
เห็นด้วยกับเขาครับ
onsite ต่างกันยังไงคะ
ออนไลน์มันแบบทำให้เด็กขี้เกียจมากกว่าครับ คือแบบมันไม่แบบสามารถ
ค่ะ
concentrate ได้เต็มที่ครับ ส่วน on-site มันแบบ
อืม แล้ววันแรกที่เดินทางมาที่แคมป์รู้สึกไงคะ
มืด
มืด <laughs> ตอนนั้น
มืดทั้งหนาวเลยค่ะ แล้วก็แบบ
ค่ะ
Homesick มากค่ะ แบบว่าแต่ว่าโฟกัส
ค่ะ
โฟกัสเขาไม่ค่อย Homesick เท่าไรค่ะ
ค่ะ
แต่ แต่หนูเนี่ย Homesick ค่ะ
บรรยากาศที่แคมป์เป็นยังไงบ้างคะระหว่างช่วงสี่เดือนที่ที่น้องๆเรียนที่แคมป์อะค่ะ
ตอนแรก ๆ มันยังปรับตัวไม่ค่อยได้ ใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกแบบอยากกลับบ้าน แต่ว่าพอแบบปรับตัวไปได้เรื่อย ๆ แล้วมันก็ไม่อยากห่างจากเพื่อนน่ะค่ะ แบบว่า
ค่ะ
เอ่อ สนิทกันแล้ว แบบว่าอยู่ด้วยกันมานาน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าแบบเป็น fast ที่ fast จริง ๆค่ะ
ฟาสจริงๆรวดเร็วมาก
แบบว่าเร็วสุด ๆ เลยค่ะ
ค่ะแล้วช่วงระหว่างเรียนน่ะค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะเหนือจากแบบว่ากิจกรรมเรียนภาษาเข้าคลาสเรียนแล้วมีอื่นๆไหมคะที่ทางสถาบันจัดค่ะ
มีพาออกไป
ข้างนอกไห
พาออกไปข้างนอกใช่ไหม
แล้วก็มีปลูกผักครับ
ปลูกผักอ๋อ
อ๋อใช่ ปลูกผักหลังสวนค่ะ
ปลูกอะไรคะปลูกอะไรคะ
ซิบุ
<chuckles> ปลูกหอม หอม หอม หอมแดง หอมหัวแดงหรือหอมหัวสีขาวคะ
หอม หอมหัวสีขาวค่ะ
หอมใหญ่เนาะ อา
ต้นหอม
ค่ะ
แล้วก็มี Peruna ด้วยค่ะ อ่า มันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่ง เดี๋ยวนี้ไม่พูดไทยแล้วนะคะ หลังจาก สี่ เดือน
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ มันคิดไม่ทันเฉย
<laughs>
ๆ แต่ว่าปลูกไปแล้วไม่ทันได้กินมันก็หายหมดแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ หายไปไหนคะ
ตายครับ
<laughs> ไม่สำเร็จ <chuckles>
มีไปเฮลซิงกิรอบหนึ่งครับ
อืม เฮลซิงกิไปที่ไหนบ้างคะ จำได้ไหมเอ่ย น้องโฟกัส
Museum ไดโนเสาร์ครับ
อ๋อ museum ไดโนเสาร์
มันมีสัตว์อื่น ๆ ด้วยค่ะ นอกเหนือจากไดโนเสาร์
ค่ะ แล้วทัวร์รอบเมืองทัวร์ไหมคะ
ได้ไป Asia Market ด้วยค่ะ
Asian Market อาหารไทยเนาะ หาอาหารไทยทานค่ะ
ใช่ค่ะ ๆ
หลังจากที่แบบเรียน สี่ เดือน แล้วก็มี อ่า สอบเนาะ สอบว่าระดับค่ะ บี หนึ่งจุดหนึ่ง ยากหรือง่ายคะ
เออ ถ้าเกิดว่าความรู้สึกช่วงนั้นมันก็ยากอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพยายามก็ทำได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ปานกลางค่ะ ไม่ได้ยากจนทำไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วน้องโฟกัสล่ะคะ รู้สึกไงบ้างคะช่วงสอบ
รู้สึกยากครับ คือคนนี้เขาเรียนเก่งและตั้งใจเรียนกว่าผมอะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
คือโฟกัสเขาชอบถ่อมตัวค่ะ อ่อนน้อมถ่อมตน แบบว่า
<laughs>
ไม่ยอมรับว่าเขาเก่ง
ค่ะ อะไร อะไรยากที่สุดคะ อ่า มีฟังพูดอ่านเขียนอะ อะไรใน ใน ในความคิดของเราคิดว่าด่านไหนที่แบบยากที่สุดสำหรับเราคะ
เขียนค่ะ
เขียน เพราะอะไรคะ น้องแพรตรีคิดว่าเขียนยาก
คือมันต้องนั่งเขียนในระยะเวลาที่จำกัดอะค่ะ แล้วก็แบบต้องแบบเค้น
ค่ะ
เอ่อ vocab ออกมาให้มันเยอะ ๆ แบบว่ามันจะได้เขียนได้เยอะ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
ค่ะ แล้วน้องโฟกัสล่ะคะพาร์ต
เอิ่ม
ไหนยากคะ
ฟังครับ
ฟัง เพราะอะไรคะฟังคิดว่ายาก
คือบางทีผมฟังไม่ค่อยทัน แล้วแปลไม่ค่อยทันครับ ส่วนเขียนผมชอบนั่งเขียน essay เล่น ก็เลยไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไร
อ๋อ ก็คือแต่ละคนก็จะมีความยากง่ายไม่เหมือนกันค่ะ หลังจากที่สอบเสร็จแล้ว ก็จะมีเรียกว่า อ่า สมัครเข้าโรงเรียน high school ยากไหมคะช่วงสัมภาษณ์
ไม่ยากเลยครับ ง่ายกว่า เอ
<chuckles> ง่ายกว่าสอบ
Wow.
บี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว
สำหรับหนูก็ยากนิดหนึ่งค่ะ
เป็นไง ยากนิดหนึ่ง เพราะอะไรคะ
เขา เอ่อ เขาแบบพูดไวมากเลยค่ะ แล้วแบบบางคำหนูก็จำไม่ได้ แล้วเขาก็แบบว่าพูดไวแบบสุด ๆ เลย หัวสมองประมวลผลไม่ทันค่ะ
ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ตื่นเต้นด้วยนิดหนึ่งค่ะ
รู้สึกว่าคำถามมัน เรา เรารู้อยู่แล้วไหมคะ
ก็น่าจะรู้แหละมั้งคะ เขาถามหนูด้วยนะคะว่าแบบ "รู้หรือเปล่าว่าแบบมีประชากรกี่คนใน Sysma?"
ค่ะ
เอาตรง ๆ เมื่อกี้ผมก็คือแบบไม่คิดครับ ความจริงมันก็ยากแบบยากมาก ๆ ครับ
ค่ะ ยาก จุดไหนยากคะ จุดไหนคิดว่ายาก คำถามยากหรือว่าเราคิดไม่ทัน
คือ
แล้วไม่รู้จะตอบอะไร
คือผมมี interview สอง อันน่ะครับ คืออันแรกมันมีแบบ
ค่ะ
writing ด้วย มันเลยจะยากกว่าอันที่ สอง อะครับ อันที่ สอง คืออันที่ อันที่ผมยากคือหมายถึงอันโรงเรียนอันที่ สอง ครับ แต่อันแรกคือมี writing ด้วย มันเลยแบบจะ harder นิดหนึ่งอะครับ
ค่ะ แล้วโรงเรียนที่เราสมัครเข้ามาเนี่ย ของ Sysmä เนี่ยค่ะ ยากหรือง่ายคะ คิดว่าช่วงสัมภาษณ์
ปานกลางครับ คือแบบเขาถามเยอะกว่าโรงเรียนเก่า
ปานกลาง
แต่ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้ยากเกินแบบบี
ค่ะ พื้นฐานเนาะ
หนึ่ง อะครับ
อืม ค่ะ พอจะจำคำถามได้ค่ะ ซึ่งมา ถามอะไรบ้าง
Kuka sinä Kuka sinä
คุณคือใคร ให้แนะนำตัวค่ะ มีอะไรอีกคะ
แล้วก็พวก Hobby Hobber อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ กิจกรรมยามว่างเนาะค่ะ
วิชาที่ชอบค่ะ
แล้ว เอ่อ พอมาถึงที่พักที่เนี่ยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ มาเห็นห้องแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
แรกก็ชอบสวยดีครับ แล้วก็ช็อกที่มันไม่มีไฟอะครับ
<laughs> ยัง ยังไม่ได้มีไฟเนาะ เพราะว่า เอ่อ ห้องนั้นเป็นห้องว่างรอคนมาเข้าพักอยู่นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ อ่า ทุกอย่างมีเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันถัดไปค่ะ คุณครูก็จะมาดูแลค่ะ อุ๊ย ดีใจเนาะ ครูใหญ่มาต้อนรับเองเลย
ไม่มีซิงก์
มีซิงก์
ไม่ ในห้อง ต
โอ๊ยปกติ
ผมว่า Gola ไม่
ปกติ ปกติ แต่ว่าแบบ หนูแบบรู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าค่าหอก็ถูก
ค่ะ
รวมน้ำ รวมไฟแล้ว แล้วก็มีจาน มีเฟอร์นิเจอร์ มีแบบถ้วยอะไรให้หมดเลย ขนาดกระทะยังมีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกชอบมากเลยค่ะ
ครับ ชอบมากเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคนะ เห็นห้องแล้วโอเคค่ะ
อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ต้องเรียกว่าเดินทางจากโกโวลาค่ะ จากที่แคมป์อะค่ะ มาที่นี่ต้องจากเพื่อน ๆ รู้สึกไงบ้างคะ?
เฉย ๆ ครับ
เออ
Wow.
เฉย ๆ แต่เห็นแบบถ่ายรูปเยอะมาก
คนนี้เขาถ่ายรูป
<chuckles>
คือ คือคน คือผมตอนนี้ในแคมป์ผมก็สนิท แต่ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นน่ะครับ คือหลาย
ค่ะ
ๆ คนเขาก็ออกไปก่อนหน้านี้แล้วอะครับ
อ๋อ คนที่เรารู้จักก่อนหน้านี้ออกไปก่อน
ก็คือเสียใจเศร้าไปก่อนแล้ว
แล้วน้องแพรตรีอะคะ
แล้วก็แบบตอนนี้แบบว่าออกมาคนหลัง
ทำใจได้แล้ว
ๆ นะคะ แบบ
ทำใจได้แล้ว
แต่ว่า แต่ว่าหนูก็เศร้าอยู่ค่ะ แบบว่าจากเพื่อนร่วมห้องแสนรักของหนูไป <chuckles>
โรงเรียนจะเริ่มอีกวันมะรืน รู้สึกยังไงบ้างคะ ลง จะได้ไปโรงเรียนแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นเรื่องอะไรคะ?
เรื่องที่ต้องการทำ ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ครับ แล้วก็ห้องพูดภาษา
อ๋อ
แล้วก็เรื่องเรียนว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะครับ ตื่นเต้นมากเลย
อืม ค่ะ อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนาะช่วงแรก ๆ ต้องบอกเลยเนาะ แต่ว่า เอ่อ มีความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ เรียนต่อเนื่อง ศึกษาต่อเนื่อง พูดกับเพื่อน ๆ ต่อเนื่อง มีความมั่นใจแน่นอนค่ะว่าได้แน่นอนเนาะ อยากจะฝากอะไรให้กับคนที่อยากจะมาเรียนต่อฟินแลนด์ในโครงการของเรา หรือว่าอยากจะให้คำแนะนำดี ๆ กับเพื่อน ๆ บ้างไหมคะ อา จากประสบการณ์ตัวเองอะค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
ก็ภาษาฟินดูเหมือนจะยาก มันก็ยากจริง ๆ แหละค่ะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าพยายามมันก็ทำได้ค่ะ แบบ เอ่อ ถ้าทุกคนมีความพยายามยังไงก็ทำได้แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องโฟกัสกับน้องแพรตรีค่ะ ที่แบ่งปันข้อมูลดี ๆ นะคะ อ่า เกี่ยวกับการเรียนที่ FAST Kouvola ที่เมืองโกโวลาเนาะ แล้วก็ประสบการณ์ที่มาถึงเมืองที่นี่ค่ะ ครั้งถัดไปค่ะ ถ้านัตตี้มีนักเรียนหรือว่าใครนะคะ ที่ ที่อยากจะแบ่งปันข้อมูล เดี๋ยวนัตตี้ก็จะพาทุกคนมาแบ่งปันข้อมูลลักษณะแบบนี้อีกค่ะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี บ๊ายบาย <chuckles>